สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกับครูสองอีกแล้วนะคะ ในทุกๆวันกับการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ในยุคสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 นะคะสำหรับวันนี้เด็กๆมีนัดกับครูสองเช่นเคยนะคะ กับการทำแบบฝึกหัดครูสองจะให้เด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดเล่มนี้เลยค่ะ อัจฉริยะ QS เล่ม 5 นะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าเด็กพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนพร้อมกับครูสองเลยค่ะ หลังจากที่เด็กได้หยิบแบบฝึกหัดอัจฉริยะ QS เล่ม 5 ขึ้นมาแล้วนะคะครูสองก็จะให้เด็กๆนะคะ เปิดขึ้นมาที่หน้า 15 เลยค่ะ วิศวกรตัวน้อยนะคะ วาดภาพระบายสีออกแบบสถานที่ในช่องสี่เหลี่ยม โดยใช้รูปร่างที่กำหนด และเขียนชื่อสถานที่ในช่องว่างนะคะ เด็กๆเรามาดูรูปภาพนี้กันเลยดีกว่านะคะ เห็นไหมคะ มีอะไรบ้างเด็กๆดูนะคะ อันนี้น่าจะเป็นหน้าตา น่าจะเป็นหลังคา ประตูหน้าต่างแล้วก็ลูกบิดแล้วก็ตัวบ้านนะคะมาทำพร้อมๆกับครูสองเลยนะคะครูสองเอาอันแรกเลยก็คือสามเหลี่ยม นะคะครูสองทำสามเหลี่ยมเสร็จแล้วครูสองก็จะเอาตัวบ้านใส่ลงไปค่ะ หลังจากนั้นครูสองก็จะใส่ประตูให้เขานะคะ หน้าต่างมี2บาน นะคะ และครูสองก็จะมีวงกลมเล็กๆนี้ก็อยู่ตรงประตูเห็นไหมคะ ข้างล่างนี้ให้เขียนว่า มีบอใบไม้ ไม้โทสระอานอหนูนะคะบออานอบานไม้โทบ้านค่ะ แล้วรูปภาพต่อไปนะคะ เป็นรูปภาพร้านค้านะคะครูสองใส่ส่วนประกอบอย่างแรกเข้าไปก่อนนะคะ เขียวต่อไปครูสองใส่สีเหลืองลงไปค่ะ และครูสองใส่หยักๆแบบนี้ 1 2 3 และ 4 ค่ะ 1 2 3 และ 4 ค่ะ แล้วครูสองก็มีด้ามนี้ใช่ไหมคะ เป็น นี่ค่ะครูสองใส่ลงไป ชึบเป็นเสาสองเสาเห็นไหมคะ ฉะนั้นร้านค้าของครูสองได้แล้ว อันนี้ให้เขียนร้านค้านะคะ มีรอเรือไม้โทสระนอหนูนะคะ คอควายไม้โทแล้วก็สระอาอ่านว่าร้านค้าค่ะ หลังจากที่ทำที่หน้า 15 เสร็จแล้วครูสองก็ให้เด็กๆเปิดขึ้นมาที่หน้า 16 เลยค่ะ ดูนะคะเด็กๆ หนูปฏิบัติตน เหมาะสม ลากเส้นจากภาพเหตุการณ์ไปหาภาพการปฏิบัติตนที่เหมาะสมนะคะ เด็กๆดูภาพนี้คุณแม่นะคะ เดินผ่านเห็นไหมคะ เด็กคนนี้ทำไมนะเกี่ยวกับ เห็นตุ๊กตาเด็กนี้อยากได้ไหมคะ เด็กๆดูปฏิบัติแบบไหนที่เหมาะสม เดินจูงคุณแม่ออกไปไม่เป็นไรค่ะคุณแม่หนูไม่เอาก็ได้ค่ะกับอีกหนึ่งอันร้องไห้งอแงเลยหนูจะเอาหนูจะเอาเด็กๆคิดว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ภาพไหนที่เหมาะสมคะ มาเฉลยพร้อมๆกับครูสองเลยนะคะ คือภาพนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นครูสองจะลากไปหาเลยนะคะ สองลากไปเลย ชึบ เห็นไหมคะ ครูสองลากไปแล้วไปหาเหตุการณ์ที่เหมาะสม หลังจากที่ทำที่หน้า 15 เสร็จแล้วครูสองก็จะให้เด็กเปิดขึ้นมาที่หน้า 16 เสร็จแล้วครูสองก็จะให้เด็กเปิดขึ้นมาที่หน้า 17 เลยนะคะ อาชีพต่างๆ เขียนวงกลมล้อมรอบภาพเงาให้สัมพันธ์กับภาพที่กำหนดนะคะ เด็กๆดูภาพแรกนะคะ ภาพแรกมีคุณหมอแล้วก็มีคุณบุรุษไปรษณีย์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆดูสิคะว่าตรงกับภาพไหน ภาพนี้ ภาพนี้หรือภาพนี้คะ มาเฉลยพร้อมๆกับครูสองเลยนะคะ คือภาพนี้ค่ะ ให้เด็กๆวงกลมไปเลย และเรามาดูรูปภาพที่2เป็นคุณหมอกับคุณตำรวจใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูสิคะเป็นภาพนี้ ภาพนี้หรือภาพนี้ มาเฉลยพร้อมๆกับครูสองเลยคะ คือภาพนี้ค่ะ ให้เด็กวงกลมเลย เห็นไหมคะ และภาพที่3ภาพนี้เป็นคุณตำรวจกับคุณทหาร เด็กๆเจอหรือยังคะว่าภาพนี้ ภาพนี้หรือภาพนี้คะ ครูสองเจอแล้ว คือภาพนี้ค่ะ ให้เด็กๆวงกลมเลย นี่นะคะ หลังจากที่ทำหน้า 17 เสร็จแล้ว ให้เด็กๆเปิดขึ้นมาที่หน้า 18 เลยค่ะ ร้านขายพิซซ่า สังเกตภาพพิซซ่าและสนทนาร่วมกันนะคะ ภาพที่ 1 ภาพที่ 2 ภาพที่ 3 และภาพที่ 4 ค่ะ ให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เรามาดูข้อแรกกันเลยดีกว่า พิซซ่าถาดใดที่มีจำนวนชิ้นมากที่สุด เด็กๆดูสิคะ มีจำนวนชิ้นมากที่สุดดวนแรกเลยดีกว่า 1 2 3 4 ชิ้นค่ะ อันที่ 2 1 2 3 4 5 6 7 8 ชิ้นค่ะ อันที่ 3 1 2 3 4 ชิ้นค่ะ และภาพที่ 4 1 2 3 4 5 6 เด็กๆคิดว่าภาพไหนคะ ที่ครูสองนับให้ฟังแล้ว คือภาพที่ 2 ค่ะ เลข 2 ให้เด็กวงกลมเลข 2 เลยนะคะ เรามาดูข้อที่ 2 กันดีกว่า พิซซ่าถาดใดที่มีจำนวนชิ้นเท่ากัน ถาดไหนคะ ถาดที่ 1 แล้วก็ถาดที่ 3 ค่ะ คือช่องนี้ 1 กับ 3 ก็ให้เด็กๆวงกลมเลย หลังจากที่ทำที่หน้า 18 เสร็จแล้วนะคะครูสองก็จะให้เด็กๆเปิดขึ้นมาที่หน้า 19 เลยค่ะ ผลไม้แสนอร่อย ระบายสีภาพผลไม้ชนิดเดียวกันด้วยสีเดียวกันนะคะ เด็กๆดูสิคะ มีรูปอะไรบ้าง มีมังคุด มีกล้วย แล้วก็มีแอปเปิลใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นให้ระบายมังคุดด้วยสีม่วงนะคะ และแอปเปิลด้วยสีแดง และกล้วยด้วยสีเหลืองค่ะ หลังจากที่ทำที่หน้า 19 เสร็จแล้ว ให้เด็กๆเปิดขึ้นมาที่หน้า 20 เลยค่ะ ส่วนส้มเขียนวงกลมล้อมรอบภาพให้สัมพันธ์กับภาพด้านบนนะคะ เด็กๆดูสิคะ มีเลข 1 แล้วก็เลข 2 ค่ะ ให้วงกลมภาพที่สัมพันธ์กันนะคะ ข้อ 1 เลขนี้ภาพไหนคะเด็กๆ ภาพนี้ค่ะ ให้เด็กๆวงกลมภาพนี้เลย และข้อที่2ค่ะ เด็กๆคิดว่าภาพไหนเอ่ย ภาพเด็กผู้หญิงนี้กำลังเขียวใช่ไหมคะ ภาพนี้ค่ะ ให้เด็กๆวงกลมเลยนะคะ หลังจากที่ทำที่หน้า 20 เสร็จแล้วครูสองให้เด็กเปิดขึ้นมาที่หน้า 21 เลยค่ะ ร้านขายผักนะคะ เด็กๆ เขียนเครื่องหมายกากบาททับภาพที่แตกต่างจากพวกนะคะ เด็กๆดูนะคะ แม่ค้ากำลังขายอะไรคะกะหล่ำปี เพราะฉะนั้นให้เด็กๆผักกาดขาวนะคะ ให้เด็กๆดูสิคะ อันนี้มี2หัว 3หัว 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 และอันนี้มีหัวเดียวแตกต่างจากเพื่อน ก็ให้เด็กๆกากบาททิ้งเลยค่ะ เรามาดูนะคะ พ่อค้าคนนี้ขายอะไรนะ เด็กๆดูสิคะ เด็กๆดูสิคะว่าอันไหนที่แตกต่างจากเพื่อน ฟักทองอันไหนแตกต่างจากเพื่อนคะ คืออันนี้ใช่ไหมคะที่ไม่มีก้านออกมา เห็นไหมคะ เขียวๆ ให้เด็กๆกากบาททิ้ง และภาพที่3ค่ะ ดูสิคะว่าแม่ค้าคนนี้กำลังขายมะเขือเทศอยู่ ภาพไหนที่ไม่เหมือนคะ แตกต่างจากเพื่อน คือภาพนี้ค่ะที่เป็นสีน้ำตาลใช่ไหมคะ ให้เด็กกากบาททิ้งเลยนะคะ สำหรับวันนี้ครูสองก็จะมีให้เด็กๆนะคะทำตั้งแต่หน้าที่ 15 ถึงหน้าที่ 21 เด็กๆคะอย่าลืมส่งคลิปหรือรูปถ่ายตอนเด็กๆทำแบบฝึกหัดส่งมาให้ครูสองด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูสองขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ